สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ จากสภาวะปัญหาภัยแล้งนะครับ ตี้ปี้น้องชาวจังหวัดพะเยาได้ฮับนะครับ จากก๋านเข้าสู่หน้าฮ้อนของเฮานะครับ ซึ่งแน่นอนว่าจะต้องเป๋นก๋านขาดน้ำอย่างแน่นอนนะครับ ตางปี้น้องจังหวัดพะเยาก็ได้รับผลกระทบจากก๋านขาดแคลนน้ำในก๋านอุปโภคบริโภคในครัวเรือน รวมไปถึงก๋านทำอาชีพก๋านเกษตรนะครับ ซึ่งแล้วก็จะมีปัญหาแหมหลายๆ อย่างนะครับ ตี้ตวยมา ซึ่งจะเป๋นอย่างใดนั้นนะครับ เดี๋ยวเฮาลองไปฟังความคิดเห็นจากปี้น้องจาวพะเยากั๋นดูครับผม
โอ้ มันแห้งมันแล้ง ปลูกหยังก็บ่ขึ้น ปี๋แล้วปลูกจักไค 10 กว่ากอบ่ขึ้น กู้ปี๋ปลูกหยังก็ขึ้นหมด พอแล้วปลูกมันแก้ว ต๋ายหมด
ตังนี่ ตังเจ้าหน้าตี้ ตังเทศบาลอย่างนี้ มาจ้วยเหลือตังว่าตังน้ำตังหยัง ตี้เดี๋ยวตังบ้านตังบนเนี่ย ขาดแคลนน้ำก็ขึ้นมา เนี่ย เทศบาลเนี่ย มาส่งน้ำอย่างกั๋น
แล้งเกิดขึ้นมันก็น้ำมันก็มา น้ำมันเนี่ย ก๋านเกษตรหยังมันก็บ่เพียงพอเนาะ อย่างน้ำเนี่ย หน้าน้ำก็เกินไป หน้าแล้งก็เอาบ่ได้ ลงไปหนุ่ม ตัดไม้ทำลายป่าเนาะ แล้วก็ไอ้สวนยางเกิดขึ้นนักเนี่ย มันมีผลกระทบตังหนุ่มนะ ยาเยอะอย่างกั๋นนี่ น้ำเก็บไว้ตังบนก็บ่ใค่อยู่ น้อยน่ะ จะเกินอันพอได้ฝังดิน พระฝังทลายลง
ก็ตี้ประปาเนี่ย กว้านเนี่ย น้ำกว้านเนี่ย โอ้ย แห้งละ <laughs> มันเกี่ยวกับฟ้าฝนเนี่ยเนาะ มันตกบ่ต๋ามฤดูกาลนะ ฟ้าฝนนี่นะ มันเป๋นไปได้ อีกอย่างนึ่งก็เป๋นอันคล้ายๆ ว่ากว้านแบบนี้เนาะ ตื้นเนาะ น้ำมันมีตี้เก็บ เห็นก่อ นั่นน่ะ ดินมูล บัวลอยมูลอะหยังนะ มันมูลเขินตื้นเนี่ย แล้วก็ถ้าว่าเก็บกักน้ำไว้หลายนะ แล้วก็ซ้ำมันมาท่วมเข้าหมู่นี่มันนี่ นี่เดือดร้อนทำไม แม่นบ่ แล้วจะเก็บไว้มันก็พอกว้านเขินตื้น แม่นก่อ มันบ่มีตี้อยู่ เปรียบเทียบอย่างเฮา เฮามีหม้อโอ่งหนึ่งไหก็ มันบ่ปอกิ๋น เฮาก็ซื้อเพิ่มหนึ่งไห มันก็ปอกิ๋นกั๋นเนาะ แต่เปรียบเทียบเอาทีอะ นี่ก็หอกกว้านเขินตื้นเนี่ย ถ้าว่าเขาขุดลอกหยังเหียนี่ก็ มันจะได้รองรับน้ำไว้เดือด ปี้น้องตี้นาอยู่ลุ่มนี่ก็บ่เดือดร้อน
บ่มีต้นไม้ต้นตอก บ้านเฮาคือว่าบ้านมันติดบ้านติดบ้าน มันก็มีแสงไฟแสงสว่างเยอะ มันความฮ้อนความแล้งมันก็มาสู่ มันก็เวลาฝนตกฝนหยังนี่ก็ เวลาเป๋นฟ้าเป๋นฝนมันบ่มีหยังตี้จะรองรับเนี่ย
เรื่องเนี่ย ชาวบ้านเนี่ยเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะ มันบ่มีหญ้ามีหยังหื้องัวควายกิ๋น มันแห้ง จาวบ้านเฮาอย่างว่าน่ะก็ตึงวันเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยป่าเขาเนี่ย ป่าเลอะป่าเต๋อนะ เนี่ย อันเนี้ยบ่าเดี่ยวนี้มันมีละ หลานลองไปผ่อเต๊อะ มันมี มันหมด มันโล้น มันเป๋นป่าเป๋นไฮ่เป๋นสวนไปหมดแล้ว แต่ก่อนมีต้นไม้ใหญ่ๆ หลวงๆ เนี่ย สมัยนั้นนะ นักเนี่ย ตังหลังมอเนี่ย ป่าไม้ล้วนๆ เลย บ่าเดี่ยวมันบ่เหลือละ เนี่ย มันก็แล้งมาตึงวันตึงวันเนี่ย เนี่ย ตัดไม้ทำลายป่าเนี่ย ผมคิดว่าจะเนี่ยน่ะ ครับ ครับ เฮาก็ต้องจ้วยกั๋นอนุรักษ์ป่าไม้ดีกว่า
ก๋านเรื่องน้ำนะ บ้านเฮานี่ก็มีก๋านน้ำ เริ่มขาดแคลนกั๋นละ มีฝนนะ อ๋อ เซาะหาน้ำหาอะไรกั๋น น้ำอุดมสมบูรณ์ ขอมันเป๋นน้ำตี้แบบ น้ำเหมืองมี แต่ว่ามันเป๋นน้ำบ่ค่อยดีเต้าใด น้ำเหมืองต๋อนนี้มันบ่ค่อยดีเต้าใด
อ๋อ
ปลูกอะหยังมันก็บ่งามนะ บ่มีน้ำหด น้ำมันก็แห้ง
ทำลายต้นไม้นี่กะ มันบ่มีหยังตี้ดึงดูดเนาะ แห้งแล้งนี่กะ ถ้ามีต้นไม้ก็ดี มันจ้วยดูดน้ำหยังไว้ เดี๋ยวน้ำมันก็แห้ง เดี๋ยวนี้บ้านผมมันก็ นี่ก็อู้กั๋นเรื่องตี้ละ แห้ง ปั๊มจะขึ้นละ อ๋อ ถ้าใจ๊นี่ตี้เดียว ถ้านี่แห้งก็บ่ฮู้ว่าใจ๊
อ๋อ
เนื่องมาจาก จะได้ต้นไม้เนาะ ครับ ป่า มันถูกทำลายไปนัก นักเนาะ ภัยแล้งเนาะ จะได้ปลูกต้นไม้ก็ดอกหยังกะบ่ได้กิ๋น พืชผักหยัง น้ำใจ๊ครัวเรือนเดี๋ยวนี้มันก็อาศัยน้ำบ่อ น้ำตื้นเนาะ บ่อน้ำตื้น ประปา ประปาหมู่บ้านก็บ่มีแล้ว น้ำใจ๊บ่ได้แล้ว ป่าอย่างนี้เฮาก็ควรน่าจะอนุรักษ์ไว้พ่องเนาะ จ้วยกั๋นปกป้องป่าพ่อง เพราะว่าน้ำนี่มันก็มาจากป่าอยู่ดีเนาะ น้ำมาจากป่าอยู่ดี เดี๋ยวนี้อย่างกับต้นน้ำลำธารอย่างมันก็ไม้ใหญ่ๆ มันนี่มันบ่ค่อยมีแล้ว มันบ่มีหยังเก็บน้ำ บ่มีหยังอุ้มน้ำไว้
คือเวลาทำนามา เดือนพฤษภาเนี่ย เฮาจะเริ่มตกกล้าแล้ว ปลายๆ เมษา ต้นพฤษภาเฮาเริ่มตกกล้า น้ำจะบ่มีตกกล้า น้ำมันจะไปเอาป่าต้นน้ำนี่ น้ำในแม่ต๋อมนี่มันบ่ค่อยมี จะหื้อจ้วยกั๋น บ่หื้อน้ำมีปัญหานี่ เฮาก็ต้องจ้วยกั๋นฮักษาป่าต้นน้ำไว้ ฮักษาต้นไม้ไว้ แล้วก็ทีนี้เฮาจะต้องของงบประมาณมาทำแก้มลิงไว้หลายๆ ตี้ หื้อกักเก็บน้ำไว้ตังบน บนภูเขา เวลาน้ำแห้งน้ำแล้งมา เฮาก็ปล่อยลงมาได้นะครับ
ช่วงกุมภามีนาน่ะยังไหลอยู่นะ ไหลมาสู่ผ่านหมู่บ้านดงกวนนะ ตรงนั้นนะ ก็ต้องเพราะว่าป่ามันอุดมสมบูรณ์นี่นะ แต่ระยะหลังๆ นี่ หลังจากเฮามีอ่างเก็บน้ำแล้ว น้ำมีก็แต่ในอ่างเนาะ <laughs> เนาะ แล้วมันบ่ไหลเข้าสู่หมู่บ้าน ถ้าเฮาบ่เปิดไม้นะ ที่สาเหตุมันก็คือว่าคนเฮานี่บ่จ้วยกั๋นฮักษาป่านั่นน่ะ คือป่าต้นน้ำเนี่ย ต้นไม้ใหญ่เนี่ย จ้วยกั๋นทำลาย มันก็จะได้ระบบนิเวศก็เปลี่ยนไป ธรรมชาติก็เปลี่ยน แม้แต่วิถีชีวิตคนก็เปลี่ยน
เนี่ย ตัดไม้ทำลายป่าตึงวัน เลยแห้งแล้งติ๊กเนาะ แต่ก่อนเป๋นป่า เดี๋ยวก็เป๋นสวนหมดเดี๋ยวนะ เลยแล้งเลยเตี้ย อากาศเนาะ ร้อนเนาะ อากาศนี่ฮ้อนแน่นอนเนาะ ถ้าเปิ้นมีนโยบายหยังมา เฮาก็จะจ้วยหมดอะ นี่นะ ร่วมมือเปิ้นหมดอะ ก็อยากหื้อป่าอุดมสมบูรณ์เนาะ เขียวขจีหมดเลยนะ เดี๋ยวนี้เนาะ แต่มันก็คงยากเนาะ
บ้านเฮาต้องจ้วยกั๋นอนุรักษ์ป่าไม้ไว้ แล้วก็จ้วยกั๋นปลูกป่า ตี้ต้นไม้ลำธารตี้สมัยก่อนมามันน้ำไหลตลอดปี๋ เดี๋ยวนี้บ่มีน้ำเลย ป้อไปป่าไปหามดแดงมดหยังไปกิ๋นได้ เดี๋ยวนี้กิ๋นบ่ได้ บ่มีน้ำหื้อกิ๋นแล้ว น้ำแห้งหมด ขุนห้วยขุนฮ่องนี่นะ บ่มีแล้ว น้ำหมด
มันส่งผลหื้อ
ผลกระทบหมู่เฮานี่แหละ หมู่เฮานี่แหละทำเอง มันเกิดมาเอง เพราะว่าเฮาทำ ถ้าเฮาบ่ทำมันก็บ่เป๋นหยัง สมัยก่อนเจ้นปูเจ้นหญ้ามา น้ำไหลตั้งปี๋เลย ตั้งเรามีคนล้มไม้ล้มหยังมาปุ๊บ เดี๋ยวต้นน้ำลำธารแห้งหมดอะ
ฮ้อนนี่ฮ้อนขนาดนักอะ น้ำกิ๋นน้ำใจ๊นี่ ยายนี่กิ๋นเนี่ย ประปาเนี่ย แต่กำน้อยก็จะแห้งไปเนี่ย ก็หมู่เปิ้น ตี้หมู่เจ้าบ้านเจ้าจองนี่ก็จะซื้อกิ๋นน้ำถังเนาะ ยายนี่มาอยู่กับตาสองคนนะ กิ๋นกองกิ๋นก็จะอั้นน่ะ ถ้าเฮาไปหันไปหยัง เฮาก็มาแจ้งเปิ้นนะ แจ้งป้อหลวงนี่นะ แจ้งเปิ้น นี่เขาก็บ่ดีเนาะ มันก็ควันเข้าหน้าเข้าต๋านี่แหละ ตึงวันนี่ก็นี่ ควันโอ้ย นักๆ อะ วางแล้วต้องหายอะ เป๋นควันเป๋นนี่ มันก็แล้ง แล้งแต๊เนาะ เดี๋ยวนี้แล้งแต๊
ครับ จะหันได้ว่าปัญหาภัยแล้งตี้เกิดขึ้นส่วนใหญ่แล้วนะครับ มาจากก๋านตัดไม้ทำลายป่านะครับ โดยฝีมือมนุษย์ของเฮานี่เองนะครับ ซึ่งจะทำหื้อเกิดปัญหาก๋านขาดแคลนน้ำในก๋านอุปโภคบริโภค และก๋านทำก๋านเกษตรของปี้น้องจาวจังหวัดพะเยาของเฮานะครับ ดังนั้นเฮาควรจะร่วมมือกั๋นฮักษาป่าต้นน้ำของเฮาไว้ เพื่อหื้อเพียงพอต่อก๋านใจ๊น้ำของเฮาในหมู่บ้านเฮานะครับ ซึ่งจะได้รับก๋านตอบรับอย่างไรนั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับ